การอยู่อย่างไรให้มีความสันติสุขก็คือ เราต้องตั้งกฎระเบียบของชุมชนเนาะว่า การที่เราจะอยู่ร่วมกันเนี่ย เราต้องตั้งกฎกติกา เพื่อเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ตกลงกันว่า เออ เราจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย เพื่อไม่ให้มีการขัดแย้งซึ่งกันและกันเนาะ ดังนั้นการที่จะตั้งกลุ่มขึ้นมา หรือตั้งเป็นชุมชนขึ้นมาแล้ว เราไม่ปฏิบัติตาม ก็ถือว่าคุณผิด คุณผิดคุณก็ต้องพิจารณาตัวเองเนาะ คนเราอ่ะมันต้องพิจารณาตัวเองก่อนเสมอแหละ ก่อนที่จะไปโทษคนอื่น ต้องพิจารณาตัวเองว่าตัวเองทำถูกหรือเปล่า การที่อยู่ในสังคมอยากให้มีสันติสุข มีความยุติธรรม เราต้องทำใจเป็นกลาง ไม่เอาใจตัวเอง ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออก แสดงความคิดเห็นให้ทุกคนได้รับรู้ว่าตัวเองคิดยังไง อันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณไง แต่ก็คือในเรื่องของการตั้งกลุ่ม หรือการที่จะอยู่ในชุมชนอย่างมีความสุข แล้วก็มีสันติสุข เราต้องยอมรับฟังของคนอื่นด้วยนะครับ ก็ฝากไว้เนาะ ฝากไว้สำหรับคนที่เราได้เข้าไปร่วมกลุ่มกับเขาแล้ว ตัวเองยังคิดอยู่เฉพาะตัวโดยที่ไม่รับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นอ่ะ มันทำให้เกิดการขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะ สวัสดีครับ